ส่งหัวใจข้ามภูเขาภูผา ไปมาไปยัง โอ้ ตะวันบังไฟ เชื่อใจไอ้คิดฮอดคนคอยสาวเต่างอยตายตา ไอ้บ่จักสัญญาว่าตายลอยแม่ภาวะต้องลงลงลอยแม่ภาวะต้องลงลงลอยว่าเต่างอยไอ้ตาย ให้อายคืนบ้าน สาวต้องรอคอยอาย คือมองดูแล้วสงสัยมาก พี่คะ พี่คะพี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่าคะ สวยมากค่ะ แล้วก็เด้าดีมากนะคะ เออผู้ชายข้างล่างมองพี่นะคะเขาไม่สนใจหนูเลย เออหนูขอดูลีลาเด็ดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเอาเด็ดๆเลยนะคะ สาวต้องไว้รอคอยไอ้ต้องไว้รอคอยไอ้ต้องไว้รอคอย เออ จริงๆแล้วหนูร้องข้างล่างก็ได้มั้งคะ ถ้าพี่จะเด้าขนาดนี้นะคะ เอวดีจริงๆขอบคุณพี่สาวสุดสวยด้วยนะคะมา สาวต้องไว้รอคอยอ้ายต้องไว้รอคอยอ้ายต้องไว้รอคอยอ้ายต้องเต้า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  เต้าไว้ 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 เต้า เรื่องละอายก็ลายคอยคอยสาธุเด้อพญาเต่างอยถูกกระดองค่อยๆนำกระค่อยไหลโต มาเมื่อนี้ได้มาพบเจ้า มาเมื่อนี้ลูกได้มาพบเจ้าว่าเต่างอยช่วยบอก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 ใจอายคืนเต่าบ่ เออ เออยอม ขอบคุณค่ะ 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 ส่งหัวใจผ่านนกเขาภูผา ด้วยปาฏิหาริย์ฟ้าแดงนางอายโอ้คนสวยในตำนานบั้งไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนฮอด สาวเต่างอยลอยตามอายบ่จำสัญญาว่าตาเก่าแม้ความหวังพังลงลบลอยแม้ความหวังพังลงลบลอยหัวเต่างอยอ้อยกายให้อายคืนบ้าน มา สาวเต่างอยเราให้อันเต่างอยเราให้อันเต่างอยเราให้อันเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมเพื่ออายจะลอยคอยสาธุเด้อพญา มาเมื่อนี้ได้มาขอโชค ว่าเต่างอยช่วย ได้อายคืนเต่างอย